สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ติดตามรับชมได้ใน ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม และออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ เช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารที่น่าสนใจนะคะ เราไปรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า กรณียกิจ เราได้ชื่อว่าเป็นพุทธศาสนิกชน เป็นพุทธมามกะ จะต้องศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เข้าใจแจ่มแจ้ง เพื่อจะได้นำมาปฏิบัติ ดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีแก่โลก นี่คือกรณียกิจ เป็นกิจที่ต้องทำ เพราะเป็นงานที่แท้จริง นอกนั้นก็เป็นงานที่เราแสวงหาปัจจัยสี่มาหล่อเลี้ยงสังขาร มีชีวิตอยู่ก็เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงหามรรคผลนิพพานนี้อย่างเดียว อย่างน้อยที่สุดก็ปิดอบายไปสวรรค์ เป็นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจ ค่ะ เราก็ต้องหมั่นทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนานะคะ เพื่อจะได้สั่งสมบุญทุกบุญอย่างต่อเนื่องค่ะ ในช่วงนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะ คณะพระภิกษุและเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายในต่างประเทศ พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกา ได้เข้าร่วมสัมมนาเกี่ยวกับงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศค่ะ
โดยเฉพาะ
เมื่อเร็วๆนี้คณะพระภิกษุเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายในต่างประเทศ
ปานา ปา
พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาและเจ้าหน้าที่ได้เข้าร่วมสัมมนาเกี่ยวกับงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ
นาทีแล้วยาว
โดยหลวงพ่อทัตตชีโว รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้เมตตามาเป็นผู้บรรยาย
ทำไมพุทธองค์จึง
ณ
ชัดเจนยิ่งขึ้นขนาดนั้น
ห้อง หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง
ก็ซ้ำแล้ว
อาคาร หนึ่งร้อย ปีคุณยายอาจารย์
เห็นหน้ารูปเดียวตา
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
แม้ล้อเล่นกันสนุก
โดยมีสาระสำคัญคือการทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาเพื่อนำธรรมะไปสู่ใจชาวโลกนั้น
ตา ท่านฟังกัน
จะต้องทำควบคู่ไปกับการรักษาสุขภาพ
สาม ไม่มีใคร
ดูแลสรีระยนต์ของตนเองให้แข็งแรงสมบูรณ์ด้วย
แต่จะเอาทองคำบริสุทธิ์มาทำเป็นเครื่อง
ซึ่งการบรรยายในครั้งนี้เพื่อต้องการให้เกิดสันติภาพโลกอย่างแท้จริง
ก็เวลาขี่ก็ส่ง ไปตาม อากาศ
โดยท่านมองเห็นว่า
กลับไปเองชุดที่สองไอ้ทฤษฎีมาตลอด
สันติภาพจะเกิดขึ้นได้นั้นทุกคนบนโลก
กลับไปเอง
จะต้องพบกับสันติสุขภายใน สันติสุขภายในจะเกิดขึ้นได้นั้น ทุกคนต้องเข้าถึงพระธรรมกายภายใน พระธรรมกาย จะเข้าถึงได้นั้นทุกคนต้องนั่งสมาธิ คนทั่วโลกจะรู้จักการนั่งสมาธิได้นั้น ลูกศิษย์พระตถาคตจะนำความรู้ที่ได้จากพระพุทธองค์ไปเผยแผ่ให้คนทั่วโลกได้รับรู้ ซึ่งที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายได้ทำสิ่งเหล่านี้อยู่ ซึ่งผู้ที่นำธรรมะไปสู่ใจชาวโลกได้นั้น ต้องทำงานหนักอย่างมาก ต้องอดทนอดกลั้นหลายสิ่งหลายอย่าง เช่น สภาพอากาศที่หนาวจัด ร้อนจัด อาหารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ทำให้หลายท่านล้มป่วย หลวงพ่อท่านตระหนักเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ท่านจึงหาวิธีดูแลสุขภาพของลูกๆผ่านการค้นคว้า และทดลองด้วยตัวเอง และนำมาสรุปให้ลูกๆได้ฟังในวันนี้ ว่าโรคประจำ โลกนั้นเกิดจากอะไร และจะแก้ไขอย่างไร และจะต้องแก้ไขทันทีทั้งโรคภายนอกและกิเลสภายใน ด้วยความรักความเมตตาที่หลวงพ่อท่านมีให้ และมอบให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทำให้ลูกๆที่ได้รับฟัง ต่างสัมผัสถึงความเมตตาของหลวงพ่อ พร้อมน้อมรับความเมตตานำไปปฏิบัติตามค่ะ ส่วนวันถัดมาทุกท่านได้เข้ารับฟังบรรยายจากผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้เชี่ยวชาญด้านพระไตรปิฎกคือคุณอัลเฟรโด สเปียยูนิส อดีตผู้อำนวยการธนาคารโลกประจำกรุงเจนีวา ได้บรรยายถึงหัวข้อ World Peace Through Inner Peace โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งคุณอัลเฟรโด สเปียยูนิส เป็นผู้คร่ำวอดทั้งทางโลกทางธรรม เพราะนอกจากจะมีประสบการณ์จากการทำงานที่ธนาคารโลกมายาวนานแล้ว ยังมีประสบการณ์ในเรื่องพระไตรปิฎกมาหลายปี และอาศัยอยู่ในต่างประเทศมาตลอด ส่งผลให้ท่านมีมุมมองในเรื่องต่างๆ อย่างเป็นมาตรฐานสากลที่คนทั่วไปยอมรับ และในวันนี้ท่านมีมุมมองว่าพระพุทธศาสนาเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหาของโลก ท่านยกย่องว่าศตวรรษนี้เป็นศตวรรษของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาคือคำตอบให้กับชาวโลก
To the creation
ท่านมาที่นี่เพื่อต้องการส่งสัญญาณว่าทุกคนรู้ว่าถึงเวลาแล้ว
of a compassionate individual
ที่ต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง
abstention,
โลก
I, as a person, to abstain from killing,
โดยใช้แก่น แท้ของพระพุทธศาสนา
that's a collective uh,
นั่นคือสมาธิ อยากให้โลกเกิดสันติภาพต้องเริ่มจากสันติสุขภายใน
but also war,
เริ่มจากใจที่ไร้ความกังวล
famine, of orangutan.
เริ่มจากตัวเรา ก่อนเป็นอันดับ
And I can go on and on and on with a long list.
แรก เมื่อเราเปลี่ยนโลกก็จะเปลี่ยนเหมือนที่หลวงพ่อธรรมชโย
And we really, it's fundamental
ท่าน เมตตาบอกว่าเมื่อเราสว่างโลกก็สว่างด้วย
because this is the birth. Also remember
ซึ่งคุณอัลเฟรโด
when the first plane D C three,
สเปียยูนิสเห็นด้วยกับ mission ของหลวงพ่อทั้งสองเป็นอย่าง มาก
human rights, we violate
และหวังว่าหนังสือของหลวงพ่อทัตตชีโวควรไปอยู่ที่
nature, we violate inner
ยู เอ็น
change
หรือองค์กรระดับโลกค่ะ
is the root. It really begins After meditation, that is the test.
วันนี้ได้มาฟัง ดร.อัลเฟโดนะซึ่งเป็นชาวชิลีนะอเมริกาใต้ ได้มาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาซึ่งท่านสนใจพุทธศาสนาอย่างจริงจังนะค้นคว้าพระสูตรมากมายเลยนะ แล้วก็ได้มองเห็นว่าหลักการในพุทธศาสนาเนี่ย จะสามารถแก้ปัญหาให้กับชาวโลกได้ แล้วก็มองถึงการเผยแผ่ธรรมะของวัดพระธรรมกายว่า คือ เป็นเสียงสะท้อนจากผู้ที่ อยู่ในซีกโลกตะวันตกแต่ว่ามองมาที่วัดพระธรรมกายว่าการทำหลายๆเรื่องในวัดพระธรรมกายที่เผยแพร่เนี่ยซึ่งเขาถือว่ามันเป็นเรื่องที่สุดยอดมากอย่างเช่น หยุดเป็นตัวสำเร็จของหลวงพ่อวัดปากน้ำหลวงปู่วัดปากน้ำหรือว่าหรือว่าใจใสใจสบายที่หลวงพ่อเน้นเราตลอดนะหรือว่าสิ่งที่หลวงพ่อตะสอนว่านิสัยเนี่ย สำคัญกว่าจินตนาการซึ่งคำต่างๆเหล่านี้คำสอน ต่างๆเหล่านี้เขามองว่ามันเป็นหัวใจซึ่งควรจะไปอยู่ในท็อปของ Google นะแต่ภาษาหรือวิธีการที่จะนำไปสู่ การเผยแผ่ให้ชาวโลกเข้าใจเนี่ยจะเป็นยังไงนะซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ดร.เฟโดได้พยายามที่จะ ถ่ายทอดแล้วก็แบ่งปันให้ให้ฟังในวันนี้นะ
จากที่ฟังพระเดชคุณหลวงพ่อทัตตชีโวแล้วก็ฟังคุณอัลฟาโด วันนี้เนี่ย ได้ข้อสรุปใหญ่ ที่เป็นใจความ หลักๆเลยก็คือเรื่องของสันติภาพโลก เพราะว่าในสันติภาพโลกเนี่ย ที่ชาวโลกเขา คิดว่าจะสามารถทำให้โลกสงบสุขได้เนี่ยหนึ่งก็ด้วยการที่ ผลิตอาวุธ ทำสงครามเพื่อให้โลกสงบแต่จริงๆแล้วไปเพิ่มความโกรธแค้นความรุนแรง แล้วก็ไม่จบ อันนี้ตอนนี้เขาก็สรุปแล้วว่า ประเด็นนี้ใช้ไม่ได้ ประเด็นที่สองคือที่เขาบอกว่า ให้เงินให้การบริจาคเพื่อให้ ชาวโลกเนี่ยมีอยู่มีกินแล้วจะโลกสงบสุขได้แต่ไปเพิ่มความต้องการความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุดมันก็ไม่ตอบโจทย์อีก และพอมาประเด็นที่สามคือว่า โลกจะสงบสุขได้เนี่ยจะต้องจบด้วยการเจรจา แต่สุดท้ายคือคนเจรจาเนี่ย ต้องเข้าถึงสันติสุขภายใน เข้าถึงสุขภายในคือว่าก็ จุดเริ่มต้นคือต้องมาจากการปฏิบัติธรรมการนั่งสมาธิเพราะว่า ถ้าสรุป จริงๆแล้วคือว่าใจ อยู่ที่ใจอะ อย่างที่ พระเดชคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่านบอกไว้อยู่แล้วว่า ใจใสใจสบาย ทำอะไรก็สำเร็จเมื่อใจอยู่ที่ฐานที่เจ็ดทำอะไรก็จะสำเร็จอย่างสบายๆซึ่งวันนี้คุณอัลฟาโดก็บอกว่านี่มันเป็นวรรคทองที่น่าชาวโลกน่าจะได้รับรู้อะสรุปสั้นๆจากที่ประมวลรวมทั้งหมดท่านบอกว่าถ้าเราสว่างโลกก็จะสว่างด้วยนับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะทำยังไงให้ชาวโลกเนี่ย ให้ใช้สมาธิเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันให้ได้ จะทำให้ทุกๆคนในโลกเนี่ย ใจใส แล้วก็พอใจใสใจสบายมีความสว่างมีความสงบภายในเนี่ยสันติสุขเกิดขึ้นกับตัวของเขาเอง ก็เหมือนกับโยนก้อนหินไปที่ ทะเลเนี่ยก็จะขยายวงกว้างจากตนเองไปครอบครัว ไปชุมชนสังคม เมืองแล้วก็ประเทศแล้วก็จะขยายไปทั่วโลกได้ อันนี้จริงๆแล้วจุดนี้คือจุด สำคัญแล้วก็เป็นหลักวิชาแล้วก็เป็นสิ่งที่มหาปูชนียาจารย์ท่านตั้งเป้าหมายไว้เลย
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เรามีภาพกิจกรรมและบทสัมภาษณ์ของคณะครูที่เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมครูฟื้นฟูศีลธรรมโลก ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งตลอดโครงการนะคะ คณะคุณครูก็ได้ร่วมทำกิจกรรม มากมายนะคะ เพื่อนำเอาความรู้ที่ได้รับมา ใช้สั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นเด็กเก่งและก็เด็กดีค่ะ เราไปรับชมภาพบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
บนเส้นทางของชีวิต กัลยาณมิตรของศิษย์คือครู
ร้อนแรงมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำ
ห้าวันเนี่ยก็รู้สึกว่า
ถูกแหลมคม
ไม่มากไม่น้อยไปกำลังดีนะครับ แล้วก็เหมาะกับช่วงที่ปิดเทอมอย่างนี้ด้วยนะครับที่คุณครูได้
ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว
ปิดเทอมพักเหนื่อยกันเนาะแล้วได้มาพักใจกัน
ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น
ผมรู้สึกว่า การมาปฏิบัติธรรมเนี่ยมันได้เป็นการพักที่แท้จริง
สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้ เป็นแสงนำไป ในคืนที่ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่ห ไหว บทชีวิต ของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้
มาปฏิบัติธรรมห้าวันคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่
ฉัน ยังคงก้าวไป
พอดีเลย
ยังคงมีรักแท้
ถ้าสามวันบางทีมันอาจจะน้อยเกินไป
เป็นแสงนำไป
มากกว่านี้บางทีเราอาจจะรู้สึกว่ามันมัน
ในคืนที่ หลง
มันนานเกินไป
ทางกับที่ที่ความฝันนั้น
แต่ในช่วงระยะเวลาห้าวันเป็นระยะเวลาที่มีความพอดีมากในการปฏิบัติ
พร้อมเป็นเพื่อนปลายเส้น
เราได้รับสิ่งที่เราต้องการอย่างเต็มที่
นี้ ฉัน ยังมีจุด
ครั้งแรกเนี่ยมาเพราะว่ามีปัญหาประสบปัญหาของชีวิตตัวเองอย่างเงี้ยค่ะก็มาด้วยแบบไม่ได้คาดหวังอะไรค่ะแต่สิ่งที่ได้กลับไปคือมันเกินความคาดหมายมากๆเลยนะคะก็เลยเห็นถึงประโยชน์ค่ะพระอาจารย์ทุกๆท่านทุกๆรูปนี่คือเป็นคุณครู ทางธรรมอะค่ะที่สามารถอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะนะคะให้เราเข้าใจได้ง่ายแล้วที่สำคัญคือไปใช้ได้จริง
ดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะ ซึ่งร่างกายเราและชีวิตเราก็มีอยู่สองสิ่ง ที่ประกอบกันคือหนึ่ง กาย กายสอง ใจ ใจเนาะ
เราเป็นคุณครูเนี่ยค่ะวิชาชีพที่ทรงคุณค่าในแง่ของการทำประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาตินะคะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปสร้างคนนะคะเราต้องสร้างตนหรือคือสร้างตัวเราอะให้แข็งแกร่งก่อนให้มี mindset ที่ดีหรือแบบหล่อหลอมตัวเองกล่อมเกลาตัวเองก่อนนะคะก่อนที่จะไปขัดเกลาผู้อื่นเมื่อเรามีความสุขเราก็จะสามารถแบ่งปันสิ่งนี้ให้กับลูกศิษย์ของเราได้ค่ะขอใช้ประสบการณ์ตัวเองพูดนะคะว่าท่านจะได้สิ่งดีๆกลับไปนะคะทั้งในเรื่องของความรู้สึกหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทัศนคตินะคะแล้วก็ที่สำคัญคือพลังใจค่ะการมาปฏิบัติสมาธิเนี่ยเป็นเหมือนการที่เราเสริมพลังใจให้มันแข็งแกร่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราสามารถที่จะคิดแก้ไขหรือเกิดปัญญาในการใช้ชีวิตมากขึ้นจริงๆค่ะ
ปฏิบัติธรรม
หนึ่งเลยเนี่ยสถานที่มัน ร่มรื่นนะครับอยู่บนเขาใหญ่เป็นเขตโอโซนอันดับต้นๆของโลกประมาณอันดับเจ็ดคือไม่ได้ไกลจากกรุงเทพด้วยมาถึงก็ประทับใจมากเพราะว่าคณะผู้ประสานงานพี่เลี้ยงเนี่ยเขาก็ดูแลดีมากนะครับปฐมนิเทศให้รายละเอียดทุกอย่างดีนะครับแล้วก็เข้าใจ หัวอกครูนะว่าเออเราทำงานมาเหนื่อยเขาก็คอยดูแลคอย อาหารนี่มีให้สองมื้อนะครับมีเต็มที่นะครับเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับแล้วก็ตอนเย็นเป็น เครื่องดื่มปานะนะครับเราถือศีลแปดกันนะครับก็ดื่มได้ไม่อั้นเลยนะครับไม่ ไม่ต้องกลัวว่าอด นะครับที่พักที่นอนห้องน้ำ ทุกอย่าง ดูดีนะครับเรียบหรูดูดีมากนะครับห้องปฏิบัติธรรมเป็นห้องแอร์นะครับแล้วก็มีที่นั่งที่ อย่างดีอะนะครับธรรมะของพระอาจารย์เนี่ยก็ลึกซึ้งแต่ก็เข้าใจง่ายด้วยตัวแอนิเมชันที่พระอาจารย์ได้เตรียมไว้
ดังประที ปแสงทองของชีวิต ส่องสถิตณกลางใจ ทั่วทุกคน ใกล้หรือไกลครูท่องไป ทุกชุมชน ดังหยาดฝนสายทานรถลังริน ครูคือผู้ นำทางให้คลายโศก ครูสร้างโลกสร้างสิทธิ์พร้อมศาสตร์ศิลป์ ครูสร้างคน สร้างชาติสร้าง
คนเรานะคะ มีวันทุกวันเหมือนกันหมด แต่ เราจะหาวันที่ดีๆ สำหรับเรา บางทีเราก็หายากแต่โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะ ที่พระอาจารย์ได้พร่ำสอนว่าสบายสบายทำให้เรามีความสุขขึ้นมาได้ทำให้เราลืมความสับสนวุ่นวายในชีวิตของเราได้ คำพูดนี้เมื่ออยู่ในใจของเรา เมื่อเราดึงจิตของเรามาไว้ที่ตรงกลางใจ ความสบายของเราก็เกิดขึ้นจุดประสงค์ก็คือต้องการ พัฒนาครูเพราะว่าคุณครูสามารถทำให้เยาวชนทุกคนเป็นผู้ที่ดีเป็นผู้ที่มีความรู้แล้วก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นการที่คุณครูทุกคนได้มาร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้คิดว่าทุกท่านเดินทางมาพบสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของท่านแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณ นะคะโครงการดีๆทางชมรมพุทธศาสตร์สากลขอ ระลึกถึงพระคุณของหลวงพ่อที่ท่านได้มีโครงการที่ดีๆมีสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ดีๆทำให้เราได้มาอยู่อย่างสบาย
คือต้นแบ บแห่งประทีป นำชีวิต คือผู้คิดก่อสร้างงานนั้นยิ่งใหญ่ คืออาทิตย์ฉายแสงส่องหน้ากลางใจ คือผู้ให้ทางสว่างนำชีวิต คือผู้ให้ทางสว่างนำชีวิต คือประทีป ของชีวิต
ในช่วงนี้นะคะมารับฟังข่าวกันต่อค่ะจากศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลาได้จัดพิธีบุพเปตพลีปีที่สิบสองครั้งที่สามร้อยเจ็ดสิบหกเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เมื่อวันพระแรมแปดค่ำเดือนห้าที่ผ่านมาณศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันพระด้วยการจัดพิธีบุพเปตพลีปีที่สิบสองครั้งที่สามร้อยเจ็ดสิบหก เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วโดยภายในงานมีสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดสงขลาเข้าร่วมงานบุญในครั้งนี้ ซึ่งคณะสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลห้าอาราธนาธรรมและสวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าไตรไทยธรรมและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆเพื่องานพระพุทธศาสนา สำหรับการจัดพิธีบุพเปตพลีในทุกวันพระทางศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ต้องการให้สาธุชนได้มีโอกาสหันกลับมาทบทวนการทำความดีด้วยการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนามากขึ้นเป็นพิเศษและมีโอกาสรักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์ด้วยการละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใสผ่านการแสดงออกที่เป็นรูปธรรมคือการรักษาศีลแปดทั้งยังน้อมอุทิศบุญกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วได้อีกด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญกับกิจกรรมดีๆของเยาวชนกันด้วยนะคะในช่วงนี้เรามาติดตามข่าวจากต่างประเทศกันบ้างค่ะมาเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายโตเกียวประเทศญี่ปุ่นจัดงานบุญวันอาทิตย์ค่ะ ณ วัดพระธรรมกายโตเกียวประเทศญี่ปุ่น คณะกัลยาณมิตรทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่น ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญในวันอาทิตย์ ด้วยการร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์เพื่อถวายอาหารเหล่านี้เป็นกำลังในการปฏิบัติธรรม อีกทั้งยังเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง เพราะทานที่สั่งสมในวันนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นบุญติดตัวไปในภพเบื้องหน้านอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสั่งสมบุญด้วยการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และปฏิบัติธรรมเพื่อให้ใจมีความบริสุทธิ์ผ่องใส นับว่าเป็นการใช้ช่วงเวลาในวันหยุดให้เกิดประโยชน์ด้วยการสั่งสมบุญให้แก่ตัวเอง และยังเป็นการทำนุบำรุงและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดนให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆเพื่อร่วมกันสร้างมหาทานบารมี นอกจากนี้ยังได้ร่วมพิธีจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย และโอกาสนี้พระอาจารย์ยังแสดงธรรมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องด้วยค่ะ มากันที่โซนอเมริกาบ้างนะคะ ที่วัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ประเทศสหรัฐอเมริกา จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และถวายกองบุญคิลานเภสัชค่ะ โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เพราะการฝึกสมาธิเป็นการตัดกิเลสละเอียดให้ออกจากใจของเรา ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าเพื่อตัดกิเลสอย่างหยาบให้ออกไป ซึ่งต้องทำควบคู่กับการปฏิบัติธรรม ดังที่พระพุทธองค์ทรงให้โอวาทไว้ว่าละชั่วทำดี ทำจิตให้ผ่องใสทุกอย่างต้องทำไปพร้อมๆกัน พร้อมกันนี้ได้ประกอบพิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตร ดอกเตอร์จุฑามาศสุขบันเทิง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีกัลยาณมิตร ดอกเตอร์สิทธิชัยสุโรจน์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและศรัทธาสาธุชนได้พร้อมใจกัน ถวายปัจจัยในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหากรกฎกรชชโย เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องดีงาม เพื่อการทำความดีอย่างถึงพร้อม ทั้งการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา เพื่อความสุขสงบที่แท้จริงค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับภาพกิจกรรมดีๆนะคะที่ส่งมาให้เราได้ปลื้มใจกันค่ะในช่วงนี้นะคะเราไปรับชมท็อป สิบ สถิติยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งจากทั่วประเทศด้วยนะคะที่ไหนจะติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่งนครหลวงสิบอันดับสองนครหลวงหนึ่งอันดับสามนครหลวงห้าอันดับสี่นครหลวงหกอันดับห้านครหลวงเก้าอันดับหกนครหลวงสิบหกอันดับเจ็ดแก้วภูธรหนึ่งอันดับแปดนครหลวงสิบสองอันดับเก้านครหลวงสิบเอ็ดและอันดับสิบนครหลวงเจ็ดค่ะ และสำหรับยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศมีดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่งจังหวัดนครพนมอันดับสองจังหวัดมหาสารคาม อันดับสามจังหวัดสกลนคร อันดับสี่จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับห้าจังหวัดอำนาจเจริญอันดับหกจังหวัดปทุมธานี อันดับเจ็ดจังหวัดลำพูน อันดับแปดจังหวัดยโสธรอันดับเก้าจังหวัดน่านและอันดับสิบจังหวัดลำปางค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับทุกยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่ร่วมกันสวดกันมาอย่างตลอดต่อเนื่องค่ะช่วงนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยยอด หกพันสี่ร้อย ล้านจบเนื่องในวันวิสาขบูชาวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานซึ่งตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกสวดแล้วส่งยอดกันมาได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบรท์เตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะร่วมพิธีถวายหนังสือธรรมะในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องแก้วสารพัดนึกสอง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ สี่ เก้า สี่ สี่ ห้า เก้า หก และ ศูนย์ หก สี่ สี่ หก เก้า หก เก้า ห้า หนึ่ง ค่ะ และเชิญชวนนะคะเยาวชนชายอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบห้า ปี สมัครบวชเรียนบาลี โดยสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์ต้นเดือนพฤษภาคม ณ อาคารค่ายจองแชมป์หมู่กุฏิสามเณร วัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก หก เก้า หนึ่ง หก ค่ะ และโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด ภาคฤดูฝนนะคะ เปิดรับสมัครนิสิตนักศึกษาชายค่ะ ที่กำลังศึกษาหรือจบการศึกษาแล้วในระดับปริญญาตรีขึ้นไป อายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบ ปี โดยจะอบรมระหว่างวันที่ สอง มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง เก้า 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 หนึ่ง สี่ ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของข่าวสารงานบุญที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมและก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เรามาปิดท้ายกันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่าปมาทาชายเตขโย เมื่อมีความประมาทก็เกิดความเสื่อมเสียค่ะ ช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ